ครับผมก็สวัสดี FC นะครับสวัสดีท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่ที่ตลาดมือสองของเก่าของสะสมนะครับตลาดนัด the milk รังสิตนะครับผมมาอัปเดตที่นี่บ่อยมากแล้วก็ ช่วงหลังก็วนเวียนนะครับก็คือต้องมาหลายๆรอบเพราะว่าตลาด ของเก่ามันก็จะมีของหมุนเวียนมาเรื่อยนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะตลาดนี้มีหลายวันนะครับ
DJ Remix Mix Mix Mix.
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสะสมนะครับ โอ้มอเตอร์ไซค์ก็มีนะ มอเตอร์ไซค์12,000ขายมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ18,000
กาวน้ำครับกาวเดิมมันเสื่อม นี่เดิมๆเลย กาวเดิมมาเลยนะ ร้อน
นะครับก็ตลาดมือสองนะ
อากาศมันร้อนกาวมันเสื่อม
เดี๋ยว เพลง ผมกลัวเพลงมากเลย พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเปิดไฟนะครับเพราะว่าจะเข้าประมาณสัก จะ6:30นะครับ ก็เริ่มเปิดไฟกันนะครับ คนก็เลือกซื้อเลือกหากันยังไม่เลิกเลยเริ่มมาเยอะขึ้นด้วย เดี๋ยวเราเดินอีกหน่อยเราก็จะ ปิดคลิปนะครับเพราะว่า ผมถ่ายไปหลายส่วนแล้วนะครับเดี๋ยวไป ตัดต่ออีกที่หนึ่งนะครับ ตลาดมือสองตลาด the milk นะครับ รังสิตปทุมธานีนะครับผมไม่เดินเข้าไปฝั่งโน้นนะ อันนี้น่าจะเป็นของสะสมนะครับ ฝั่งโน้นด้วยนะ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งโน้นกัน ผมเดินเหนื่อยแล้วผมก็ไม่อยากเดินไปละมันไกลนะครับแล้วก็เหนื่อยด้วย ร้อนด้วย เนี่ย สายชาร์จนะครับ โมเดลญี่ปุ่นก็มีเราไปดูฝั่งโน้นดีกว่านะของตุ๊กตา นิ่มๆนะครับรองเท้าอย่างเงี้ย เนี่ย ก็แนะนำนะครับตลาด the milk รังสิตนะครับสำหรับท่านที่อยาก เดินตลาดแนวมือสองตลาดของกินก็มีนะ แต่ว่า ถ้าอยู่ฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกรองเท้าพวกเสื้อผ้านะ ถ้าแบกับพื้นก็จะมีอยู่บางส่วนที่เป็นส่วนที่แบกับพื้นแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าเป็นอย่างนี้นะไปดูที่คลองถมโอ้โหเยอะมาก นะครับนี่ ส่วนที่วางขายกับพื้นนะครับเป็นมือสอง เป็นพระเครื่องเป็นของใช้ทั่วไปนะครับ นาฬิกาแว่นตาพัดลมนะครับกระเป๋าเดินทางยังมีเลยเนี่ย นะครับท่านใดที่อยากได้ของถูกนะครับก็ แนะนำนะครับตลาดนัด the milk ท่านใดถามว่าวันไหนบ้างนะ มาวันอาทิตย์แล้วกันนะครับของเยอะ วันอาทิตย์ของเยอะ อันนี้เดินแค่ส่วนแรกนะ ส่วนด้านในก็ยังไม่ได้ไปเดินเดี๋ยวต้องไปเดินดูหน่อยผมอาจจะเดินไม่ทั่วนะเพราะว่าบางที่มันก็เป็นขายเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ไปรีวิวนะ แต่วันนี้ก็มาค่ำหน่อยเพื่อไม่ให้มันร้อนนะครับจริงๆแล้วผมมาโว้ยกลางวันกว่านี้นะนี่จะ6 โมงแล้วนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับฝั่งโน้น